ใบแรกดูอยู่นะคะ ไม่ได้ใช้การ์ดข้อความนี้นานมากนะคะ เพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะจำกันได้ไหม No สนใจ ไม่รัก แฟนกัน เอ๊ะ ยังไงนะ เรามาดูข้อความความรักจากเขาถึงคุณกัน เธอรู้ไหมว่าฉันกำลังดูเธออยู่นะ และ no ฉันไม่สนใจใครเลย สนใจแค่เธอ สนใจแค่เธอ ถึงเธอจะไม่รักก็สนใจแค่เธอ และฉันก็ไม่ได้รักใคร ใจฉันอยากเป็นแฟนเธอ อยากให้เราเป็นแฟนกัน หรือถ้าเราเป็นแฟนกันอยู่แล้ว เธอไม่ต้องห่วง ฉันจะไม่ไปเป็นแฟนใคร จะไม่รักใคร จะไม่สนใจใคร no คำตอบของฉันคือ no เพราะว่าฉันมีแค่เธอ หรือถ้าตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นแฟนกัน เธอไม่ต้องกลัวนะ ว่าฉันจะไปรักใคร ฉันดูเธออยู่แค่คนเดียว คุยกับเธอแค่คนเดียว หรือถ้าเรายังไม่ได้คุยกัน ฉันก็ไม่อยากคุยกับใคร อยากคุยแค่กับเธอ ก็บอกแล้วว่า no ไม่สนใจใครทั้งนั้น สนใจแค่เธอ ดูเธออยู่ เธอจะทำอะไร เธอจะโพสต์อะไร เป็นที่สนใจของฉันทั้งนั้น ต่อให้เธอจะบอกว่าไม่รัก หรือเธอจะไม่สนใจฉัน ก็ไม่ใช่เหตุผลที่ฉันจะเลิกรักเธอปะ ใจฉันมันคาดหวังว่าสักวันเราคงได้เป็นแฟนกัน ไม่ว่าจะรอนานแค่ไหน ก็ตาม นี่คือจุดประสงค์หลักของฉันไง จุดประสงค์หลักของคนอื่นฉันไม่รู้ ฉันรู้แค่จุดประสงค์หลักของตัวเอง ก็ทำไมอ่ะ ก็อยากเป็นแฟนอ่ะ ก็ในเมื่ออยากเป็นแฟนกับคนนี้ก็ต้องดูคนนี้สิ จะให้ปันใจไปดูคนอื่นได้ยังไง ฉันเป็นคนสนใจใครก็สนใจแค่คนเดียว และฉันก็จะใช้ความรักของฉันน่ะเล็งไปที่เธอด้วย ดูซิว่าถ้าฉันทำขนาดเนี้ย เธอยังจะไม่รักฉันอีกหรอ มันก็ไม่ได้ปะ หรือถ้าเราเป็นแฟนกันอยู่ แล้วเรามีประเด็น เรามีปัญหา เธออาจจะคิดว่าฉันกับเธอเนี่ยทะเลาะกัน ฉันอาจจะเปิดโอกาสให้ใครคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า บอกเลยนะว่า no ไม่รักใครทั้งนั้น ไม่เปิดโอกาสให้ใครทั้งนั้น ไม่สนใจใครทั้งนั้น ให้เธอดูฉันได้เลย จับตาเลย เพราะฉันไม่ได้อยากเป็นแฟนกับใครไง ฉันกำลังตั้งหน้าตั้งตาหาวิธีว่าเมื่อไหร่เธอจะมองง้อฉันนะ เมื่อไหร่เธอจะสนใจฉันนะ ฉันเนี่ยเรียกร้องความสนใจไปมากมายก่ายกอง ยังไม่สนใจอีก หรือ ฉันจะหาวิธีว่าทำยังไงให้เธอใจอ่อนนะ ให้ฉันไปง้อเธอแล้วเธออ่ะ ให้โอกาสให้อภัยในหัวฉันนะมันมีแค่นี้ไม่ได้ไปมองใครหรอกไม่สนใจใครหรอกไม่มีใครน่าสนใจเท่าเธอหรอกบอกตรง เธออะคือ number one คืออันดับหนึ่งในใจ ถ้าไม่ได้คนนี้ ก็ไม่รู้อ่ะก็ใจมันอยากได้คนนี้อ่ะ มันร่ำร้องว่าจะเอาคนนี้จะเอาคนนี้จะเอาคนนี้ก็ต้องได้ปะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้อ่ะไม่รักใครอ่ะ ไม่รู้แหละคือเหมือนฉันจะเอาแต่ใจนะแต่ฉันก็รักแค่เธอไง เธอจะมองไม่เห็นความรักของฉันเลยหรอ อย่าปฏิเสธฉันได้ปะ หรือแบบ ถ้าฉันขอโอกาสอะ ให้โอกาสกันได้ปะให้โอกาสฉันได้ไหม ลองดูฉันอีกสักครั้งเถอะนะฉันอาจจะมาในเวอร์ชั่นใหม่แล้วอะ อย่างน้อยๆอะข้อดีของฉันก็คือรักเดียวใจเดียวนะ แต่ว่าฉันก็จะไม่พยายามทำข้อเสียไปมากกว่านี้แล้วนะคือไอ้ที่มันข้อเสีย108,900เนี่ยคือจะปรับให้หมดเลย แค่เธอให้โอกาสเพราะสิ่งที่ฉันอยากได้คือโอกาส